สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนจ้าพบกับช่องแม่น้องเท็นคือเก่าเนาะพี่น้องจ้าเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ <coughs> มาเด้อพี่น้องปองปายว่าแม่ครัว ใส่ชุดมาด้วยชุดแม่ครัว
แม่ครัวใส่อัน
ใส่เอี่ยมตลอด
อืม มานำทางเขาจะสิว่ามาขายของผักกระตาอยู่ทางหน้ากระตาป่า
ขายยังบ่อีแม่มุ่งหรือหมอนไผตกน่ะแม่ ไม่ใช่เขาอีเรื่อย
นี่เอื้อย
แกเป็นลูกสาวหนึ่งกว่า
ว่าเขาเอานาคือชุงแท้
โดย สบายดีพี่น้องเนาะสบายดีเบิดสุขุทุกคนเนาะแม่ตากล้องเข้าไปใส่เบิดหรอวะมินี่
ได้ให้เจ๊อันจินตลา จินตลา
พี่น้องเขากำลังรับข่าวดี เป็นแสนแสนๆเลยมีแต่เงินดอนเนาะแตบแตบ
ว้ามีแต่เงินดอน ไปเก็บอีสานเลย
ผมเล่าค่ะ
อืมไม่แท้บ่
อะไร อะไร
แบบเขาผลิตออกมาใหม่ๆเนาะ
ก่อนอื่นขอขอบคุณนั่นอันอีพ่อแล้วก็อีแม่ทางเมืองนอกหลายๆเด้อทางอเมริกาเนาะ
โอ้ย ขอขอบคุณพ่อแม่หลายๆ
ที่เมตตาครอบครัวแม่น้องเทนเนาะลูกสาวคนนี้ลูกสาวกกเพิ่นเนาะแล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้ออีแม่เอ้ยความเจ็บบ่ได้ความไข้อย่าซุม
บ้านหลัง เดียว ขอให้อยู่ดีมีแรงีความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสู่มีให้อายุมั่นขวัญยืน สุขภาพแข็งแรง
สาธุ ฝากเงินมาห้าร้อย
ทั้งพ่อทั้งแม่เด้อ
ฝากเงินมาห้าร้อยแล้วก็อันซื้อปลาให้เราสิบโลเนาะแล้วก็หนึ่งร้อยนะให้แม่มินี่กับย่า
เป็นผู้ครัว
ครัวก็เป็นอ่าซองแล้วเนาะอีกอีกสามร้อยนะค่ารถเราขอบพระคุณหลายๆเด้อแม่เด้อขอให้ร่ำให้รวยเนาะ
ขอบพระคุณหลายๆเด้อแม่เด้อขอให้ร่ำให้รวยกว่าเก่า เงินไหลนองทองไหลเข้าหาคุณแม่ คุณพ่อเสมอเสมอเด้อ
หักน้อยๆขอให้หักนานๆเนาะอีแม่ใส่ถุงมากเห็น อันนี้นะเราเว้าเล่นกันเด้อพี่น้องเงินกีบนี่นะเราจะมาเฮ็ดต้นเด้
เงิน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 ดอลลาร์
เงินดอลลาร์นี่ใบใหม่ๆ
หากผลิต
หากับอีกต้องเลขอะไรถึงจะได้นี่พี่น้องเอ้ยแสนกีบ อันนี้150บาทหนึ่งเนาะ
อืม
ร้อยห้า
ร้อยใบบ่เนี่ย
เป็นเงิน แสนกีบอืม
เนาะร้อยใบเนาะ
อืมแสนกีบไหมครับไปแลกกัน50,000 50,000ก็80บาทพู้นอืมเท่ากับตกเป็นเงิน200 150 ใส่
ร้อยห้าสิบ
ใส่ในสูตรแม่ครัว <laughs> อันนี้นะอันนี้นะแม่ปอกหน่อไม้เด้อก็แม่นไอ้ขวดจิหล่อเนาะหนึ่ง
มันมีสิบเด้
สอง อืม
มันมีสิบใส่อันโทรศัพท์ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ห้าร้อยดอลบ่
เจ็ด แปดเก้าสิบห้าร้อยสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ สิบห้า
เพลงก็เลยเป็นทางไงมันจะสิงาม เออ
นี่บ่เฮ้ย
เออปินมาแล้วทาง อืม
อันนี้ก็หมื่นห้า อันนี้ปลายเพิ่นเนาะ
ปลายของหมื่นหา
เอาปลายของหมื่นห้าอยู่ประมาณ
หาเก้า
เก้าร้อยกับ
สาม
ซาวซาวบาท
เก้าหาเนาะ
สองแสนซาวห้าบาทประหยัดเนาะ
เก้าหาบาท
เดี๋ยวเราจ้าเนาะอืมแล้วก็สิแบ่งให้แม่วินนี่ร้อยหนึ่งก็ตกอยู่สามพันเอ็ดแปดสิบห้าบาท
สามพันเอ็ดแปดสิบห้า
อันนี้แบบไปแบ่งครึ่งกับย่าเด้อ
แบ่งครึ่ง
แบ่ง
แม่ครัวเด้
แม่คือ
ครัวปลาตากปลาโอ้ยยากขนาด
สารพัด อีแม่เอ้ย
บ่ กว่ามันสิยากฝนตกลิ้นบ่เซาจักเทื่อ
ตอนนั้น ที่เหลือก็ไอ้
แล้วไปย่างใส่อันนั้นไผ่
ที่เหลือก็ค่าปลากับค่ารถเราเนาะค่ารถเราน่ะไอ้เมื่อวานนี่เนาะหกพันเหลือเงินอยู่พันหนึ่งฮอดบ้านเนาะทั้งค่านั้นค่านี้แล้วก็ยังให้สองร้อยก็เด้อบ่ทันได้ให้เด้อสองร้อยนะนี่ครบแล้ว
คุณนะจ้า
ช่วงฝนตกน่ะอีพ่ออีแม่คันเจ้าได้เบิ่งคลิปกะหญ้าแม่นี่นะ
อืมตากไว้
สมมุติว่าตัวนี้แห้งแล้วก็ขีดลงมาเอาตัวนี้ใส่ของฝนตกสามมื้อสามคืนเนาะช่วงนั้น
ปลาดุกผัดมันมันแสะยาก มันเหมือนเลย
มาใส่บาตรมื้ออื่น
สามพัน
สามพันกีบ
พอดีเป็นหกพันสองพอดีได้หกพันสอง
เออ
ขอบพระคุณอะไรเด้อแม่เด้อพ่อแม่
ที่เมตตา
ที่เมตตาเฮาให้ค่ารางวัลคนครัว
นี่ พี่น้องเอ้ยเราก็สิดีเราสิดีใจได้ผู้เฒ่านะเวลาได้เงินเนาะ
กับย่า แม่น
เราคิดฮอดตอนอีแม่เด้ เวลา FC ให้เงินเพิ่นมาก็โอ้ยเพิ่นก็นับนะอีแม่เออนับนับนับแล้วก็สมมุติว่ามันครบ1,000หรือจั่งใดก็เก็บไว้นี่นะเออ นี่กันแล้วนี่นะได้ไป
ดีใจแล้วขายเป็ดแล้วยังดีใจ
ขนาดเงิน เงินขายเป็ดขายเป็ดได้ดีใจว่าสิบ่ให้เลาเลี้ยงย้านเลาโซ <laughs> ย้านเลาป่วยคันบ่หามาให้เลาเลี้ยงเลาก็สิไปหาเองเนาะ
อืม
เหลือเป็ดเขาก็เหลือเป็ดในเรือนในเมื่อให้เลาเลี้ยงอีกจักโตบัดนี้เป็ดเอ้ย
สามสิบปลาย
เดี๋ยวนะ
สามรุ่น
เลาเพียรส่ำส่ำส่ำเลี้ยงหลานพู้นน่ะ
โอ้ย
เพียรอีหลีนะเลี้ยงนะ
เพี้ยนอะไรเดี๋ยวบ่มีตัวติตุ้ยกินหำกินหัวอาหาร
นี่ก็ค่ารถเราเนาะแล้วค่าปลาแหน่สิบโลก็
โลร้อยห้าสิบ
อืมไว้ใช้จ่าย
แพงเลย
แพงยืมเงินเขาออกก่อนเดะ ยืมเงินเขาออกก่อนได้ค่าปลานะเออ พี่น้องจ้าแล้วก็ยืมเงินเขามาก่อนได้ค่ารถ <laughs> บ่แม่นอีหลีใดนี่ไปแทนเขาได้
แล้วก็จะมาแทนเขา
เออ แทนเขาแล้วเนาะป๊าดเด็กน้อยมาเลย
โอ้ยเก็บใส่กระเป๋าก่อนเล็กน้อยมาเลย
เก็บก่อน มาที่ไปรุ่นก่อน
โหลูกข่อยกะ
อะ
ไปเอาน้ำประเทศไปเอาน้ำประเทศนะเนาะ
เอาบ่นี่
อืม
เลนถูเอา น้ำอ่อนน้ำอ่อนน้ำโอ้โหยได้แต่กระโพดหมากหนึ่ง
เอาไปปันกับเอื้อยผู้หาร้อย
พันกีบ ไม่
อืม
กินเอา
พันกีบ
บ่เอา
ไม่ใช่นาทีเลยเขาหนาอยู่
อืม
หกนาที
เออถ่ายไปสิหากันได้ฮูเอาเลยแล้ว
จ่ายเงินลูกร้านเอา
กินแน่เปิดนะ
ขายหน่อยหมากหมากละร้อย
อ้าท่าตาสิรวยเลยเฮ้ยอืม
บาท มากละร้อยเหรอ
ขายให้อ้อนนี่
อืมเรื่อย
กินแน่ อืมมึงเอาไปเกลือกันกับเงิน
ไม่มีเมียนให้
เอาไปคืนเขาแล้วก็ที่เหลือก็ไว้ใส่อยู่ซื้ออยู่ซื้อกินแล้วเนาะ กินมื้อหนึ่งเบิดเท่าใดจ้ะวะสามคนถ้ามีนี่นำก็อยู่สี่มื้อนี้เบิดเท่าใดดีนะว่ามีป้าคนสวยเลี้ยงมื้อนี้
ไปเห็นแต่มือปลาลุงกับมือไผแบบแบบแบบ
มือไผบ่แล้วก็
ๆไม่ได้กิน
เอ่อปลาแห้งกับพันละแบ่งแม่มันนี่ซ้ำ
แบบนี้
อืมมันถึกดินได้นะฮะนะ
มาเอามากินเยอะแม่มันนี่ปลาแห้งเนาะ
อ้าวไม่ได้กินน้ำ
โอ้ย
มันบ่เห็นแม่นะ
มันได้จังเอามากินมือเพศ
เนี่ยมันตาม
เราบ่เห็นอืม
เด็ก
เจ็ดถุง
ไม่เห็น
เฮ้ย เพิ่นมาบ่เห็นเฮา
มามี
ปลาเค็งนะมีถุงหนึ่ง
น้องสลามานั่งข้างหลังจะเห็นกะ
นี่ล่ะคนงามคือจะให้แม่เขานำ
ปลาดุกนะโอ้ยมันมันปลาดุกนะ
เห็นอยู่ไปเบิ่งดู
สี่บวกสี่
เหมือนมันก็มี
เห็น
เห็นแล้วบ่โอ้ยแม่ล่ะคนงามบ่มาเจอซื่อๆ
โอเซนแต่ตามกล่องบ่เทน
เห็นดี
เห็นไป เห็นภายในเห็นภายใน
หาตอนเสาร์ไปหาพี่
ผะจะคนลูก
ต้อง
นับนับ
นับดูจะคนลูกนับดีดิ
จอนเท้า
เห็นไผแน่เห็นไผแน่
ห้า
เห็นพะแน่ไปเบิ่งไหมอย่าบัง
ไปมองไหม
ไปลงมา
กล้องลูก
ตามกล้องบ่เทนจ้า
หาไปสิไปว่าบังดู
อ้ยยยยยยยจ้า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 
มันอยู่แข่งบ่
ไปว่าบังดูหาเห็นไผแน่ไผแน่
เห็นไหมเห็น ป่าดูนสบายดีป่าดูน
นี่เห็นด้วยลูก
อ้าโอ้ยเฮ้ยโอ้ย
อีเลยมาออกให้แน่อีเลย เอ็นตนาเบอร์เบอร์อยู่ดำปึ้งปึ้งยังนี่เลยร้อยตอนนั้นเจ็ด
โอ้
เห็นบ่
แปดนาทีสี่เก้าละ
เอาค่ะนมเนี่ย
อาคาขนมน้ำทิน ถูกครับก่อนเนอะนี่ลูก
อืม
ถูกครับก่อน ถูกงาม
ไปหน่อยเมื่อ
หาว่าเอา
มินสิเมื่อจ้ะนี่เอาขมิ้นขานมเนี่ยแบ่งให้ร้านใส่น้ำด้วยแม่
ๆนะเอาได้ไหมเลย
ขอบคุณละลายจ้า
เอ๊ะ
เออพยายเอื้อย
เอามา
เอ้ยยายเอื้อยยายไม่ได้หนา
โอ้
ขอบคุณอะไรเลยจ้าคุณยาย
ใครเฮ็ดนี่นะพูด
ตัวไม่ได้น่า
ว้าว
เออคุณป้า
กินเลย
เออคุณแม่
กิน
คุณแม่เนาะ
บอกกับ
กินให้หมด
ขอบคุณ
เอากินเลย
ขอบคุณแม่ละลาย
กิน
แม่
เด้
เลย
คุณขอบคุณ
อ
งาบ
อะไรนะแม่เด้
ขอบใจแม่กับพ่อละลาย
อคุณแม่
จับ
มีเสียงด้วย มีเสียงสโลว์
ที่ให้ ลูกเต้าบ้านหลังเดียว
มีสโลว์
ตลอดมาเนาะ
โทรกันลูกจ้าน้องเลยลูก
ว่าแต่ลูกสาวอยากได้หยัง
No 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 no
ว่าลูกสาวเว้ามาแม่น แม่จัดให้
no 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 no
โลด บ่เคยคิดบ่เคยคาดอันแม่ลูกสาวเลยอีแม่ก็แม่มื้อนี้ก็สิเมื่อละค่ำละ
เมื่อแบ่งแบ่งครึ่งกับยาก่อน
มีเงินมาหน่อยมาเฮ็ดได้นะ
เรื่องไหนก็เรื่องบ่เหมาะเลย
ก็สิฮอดเอาไปโรงเรียน
มีแต่หกร้อย
อืม
สิเอาบ่ไปหนึ่งแหละหกร้อย
ชิชิชิ
ห้องเรา
ชาชูชิชิ
เฮาคัน
ชิบหายแล้วเนาะ
เดี๋ยวนะอันนี้มันก็ต้องเงินคนละ
ตกดิน
บันไดพันเนาะ
บ่ได้
ก็ต้องคนละพันหก
มินี่อย่าเพิ่งขึ้น
โคตรเจ็บอ่ะ
ระวังโดนนะ
โดนทุบหลังอ่ะ
ไปหัวสู่โรงเรียน
กินไม่ได้แล้ว
สวยแล้วไง
มันตกแล้ว
นี่แล้วก็นี่แหละเนาะ
อืม
ชีมา
ก็แบ่งของเรา
ชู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 
อ้าย
เยี่ยมกิน
เช็ดก่อนลูกเช็ดก่อนเอามามาไม่เช็ดให้
เอาไปเอาไป
ไปเช็ดก่อนไปเช็ด
อย่าดื้อนะลูกอย่าดื้อนะ
กินอีกโอ้ย
ยำกินตะนะมันนะ
เอาไปไอโฟนสิบแปด
มาปิดกล้องให้แม่หน่อยลูกสิบนาทีแล้วนะสิบหรือยัง
สิบแล้ว
กินแล้ว
ลาแล้วเด้อพี่น้อง
สิบเอ็ด
ฝากกดไลค์กดแชร์นะขอบใจพ่ออีแม่อีกครั้งเนาะ
ใจพ่อแม่อะไรเด้
ก็พี่ป้านะทุกคนเด้อที่
อ
อ่ะดื้อลูก
คอย support ลูกๆหลานขอให้อยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวย
ไอ้ก่อน
ไปเลยสบายด
ไอ้ก่อน
ี